สวัสดีค่ะ แม่ค่ำสวัสดีค่
ค่
สวัสดี
ะ
ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาติดตามตัวเลขแนวทางความฝันกับคุณแม่ค่ำอีกคือเก่าเนาะ
ค่ะ
งวดวังหันตัวเลขของคุณแม่ก็โอ้เนาะคุณแม่เนาะเข้าอีกคือเก่าเนาะคุณแม่เนาะค่ะมารอบนี้ก็บ่พลาดล่ะค่ะท่านผู้ชมที่สิมาตามแนวทางความฝันอีกคือเก่าเนาะ
ค่ะ
ฝันว่าจังไดคุณแม่
โอ้ยพันว่าเขามาบอกไปเก็บบักทั่วดินให้เก็บแล้วญาติใส่กระสอบญาติใส่กระสอบตั้งเรียงกันใส่หลายไปก็พอบ้านนี่ล่ะ
ค่ะ
ไปบ้านนี้ เขาบ่อยากให้เงิน เขาบ่อยากให้เงินค่าจ้างนะเขาก็กินพริกไปนํแกกินไปนํบักทั่วดินเขานั่น
ค่ะ กินกินบักถั่วเขา
กินเออ กินบักทั่วเขาบ้านนี้หันหน้าไปพอเนี่ยเพิ่นว่าป้าไปเอาเงินน้ำเขาไปเอาเงินพระเจ้าเพิ่นว่า เขาสิให้เจ้าเจ้าบาท มันละว่ามันมันเถียงกันผัวกับเมียมันบ่อยากจ่ายเงินเฮามันก็บ่ให้อยู่ดี
ค่ะ
ก็เลยเท่านี้โมโหน่ะนะพ่อใหญ่พ่อบ้านเราโมโหแล้วว่าป้าเปล่านี้เปล่านี้เดี๋ยวก็สิมึนดอกแล้วว่าแล้วก็เลยผ้าหนี้
ค่ะ
ผ้านี้มามาบัดนี้แล้วว่าอั่นไปเอาน้ำหลายเจ้าก็มีอยู่ดอกเจ้าไปเฮ็ดงานไว้หลายเจ้าอยู่เฮาพากันเฮ็ดงานไว้ไปเอาน้ำม่วนนั่น
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยขี่รถเจ้าของมาขี่รถเจ้าของมาเท้าพาข่อยไปกินบัก ค่ายเขาต้นนั้นซะก่อนเด้อตัวว่าพากันไปกินเก็บกินมาค่ายเขาในดง
อืม ค่ะ
บ้านนี้เพิ่นก็ขี่รถแล้วล่ะเจ้าของก็กอดแอวขึ้นขึ้นผู้สั้นๆนั่นทางสั้นๆนั่นเป็นเนินขึ้นไปเลย ว่าแม่นเด็กตัวนี้มันสิ
เฮ้ ขึ้น ขึ้นเทิงภูไปกินไข่เขานี่บ่
ไปกินเก็บมาค่ายเขาเก็บมาค่ายเขาลงมาจังสิมาเอาเงินนำเจ้าใหม่นั่นนะพอดีหูเมื่อ
อืมค่ะ ค่ะ อืม
ก็ขี่รถขี่รถเอ่อขี่รถเจ้าของนี่ล่ะเจ็ดเก้าสามนี่ล่ะ
ป้ายทะเบียนของเพิ่นเจ็ดเก้าสาม
ค่ะ
อืม ขี่ ขี่ขึ้นภูนี่เลขสิสูงนี่เนาะ
ที่ขึ้นสูงสูงคือว่ามันจะออกเลขบนนะ
อืม ค่ะ
เจ็ดเก้าสามโอ้เลขทะเบียนรถงามนี่เนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
นี่
เจ็ดเก้าสาม
แล้วบางหันเพิ่นยังหันหันหันไปสิไปหาไปให้เขาอุ้ยมึงบ่ให้กูก็บ่เอาดอกว่าบ่ต้องอันนี้ดอกว่าเจ้าหน้าเจ้าในมึงจ้างกูได้หลายโพดก็เลยว่านะ
อืม
อันให้เฮานั่นให้เฮาก็ผัวนั่นย่ออันกระสอบเขาเอ่อกระสอบบักทั่วดินนั่นเลี้ยงกันไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้แต่ว่าว่าสิจ่ายแม่น
ที่ปิดแล้วนั่นบ่
เจ้าของกับ กินของเขาเลยล่ะเมืองว่า
อืมกินปอกกิน
ปอกกินปอกกิน ปอกกินของเขาทั่วดินดิบเขาน่ะ
เขา เขาก็บ่เห็นแม่นบ่
เขาก็บ่เห็น เขาก็บ่เห็นเจ้าของก็กิน
อืม
บัดนี้ เพิ่นนั่นบ่อยากให้เงินเพิ่นก็ทำท่าให้กันเพิ่นก็ให้เพราะว่าเพิ่นโกเกะโกเกะนะ
อื ม เพิ่นบ่อยากจ่าย
อยากเบี้ยวเอออยากเบี้ยวก็เบี้ยวไปโลดว่า
อืมค่ะ
ป้าป้าเมืองแล้วว่าบ่ต้องอันนี้ใช้ใหญ่น้ำพวกนี้ดอกเราก็ เอารถมาบัดนี้รถมาพามามันไปขึ้นเนินเขาแล้วล่ะบัด
ค่ะ
ไปกินมะไข่เขาซะก่อนกินมะไข่เขาจนอิ่ม
โอ้ได้กิน
เราก็พาไว้ลงมา
ขึ้นเขาเนาะ
ค่ะ
ขึ้นเขาขี่รถขึ้น
ขึ้นเขาขึ้นภูมันสูงเดะ
แทนที่มันสิขึ้นบ่ได้ได้คันแม่นอันบ่อันนี้เฮาก็สิขึ้นบ่ได้เฮาก็สิได้เข็นกันขึ้นได้อันนี้ขี่หอเวิงขึ้นเลย
โอ
หอขึ้นไป้เลย
หอขึ้นไปเลยกอดแอว
มองได้ทางบ่ดีก็หอ
กอดแอวถ้าพอบ้านนี่แหละล่ะเพิ่นเป็นคนขับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยมันสิขึ้นได้อยู่บ่ได้ได้ได้แล้วว่าขับบึนบึนบึนขึ้นเลยโอ้ย
อืม ได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์เจ้าของนี่ล่ะไปเนาะ
หาตัวเลขก็บ่มีมื้อนี้ แม่
หอขึ้นไปเลยบ่ปะมองได้ทางบ่ดี
มันทางมันสั้นๆก็เลยว่ามันสิขึ้นได้อยู่บ่เท้าขึ้นได้โพดขึ้นได้โพดกอดแอวกอดแอวเพิ่นว่าก็เลยกอดแอวเพิ่นขึ้นเหาะขึ้นเลยทีละโลด
ค่ะ บักคายเขานั่นหลายบ่ค่ะป้า
หลายได้กินหลาย
อันต้นบักคายเขานี่เป็นเครือเลยเนาะ
เท่าที่
เป็นเครือแล้วล่ะนั่งยืนกินที่ละเพิ่นก็เก็บลงมาให้กินเจ้าของก็กินกินกินจนอิ่ม
อ๋อ ผู้หนึ่งอยู่กะล่าง ผู้หนึ่งขึ้นเอาอยู่เทิง
เหล้าก็ขึ้นไปแล้วก็กองเอาแล้วบ่ได้ขึ้นแล้วกองน้ำเครือมันลงมาเลย
อ๋อ ค่ะ
กินกินกินเพิ่นว่ากินให้มันสมอยากเพิ่นว่ากินอีหลีอีหลอนติ
อันบักคายเขานี่เป็นหน่วยจั่งใดป้า
เอ้าบักเงาะเห็นอยู่บ่บักเงาะ
เป็นสีแดงแดงบ่
คือบักเงาะนี่ล่ะผลคือบักเงาะนี่ล่ะ
เป็นขนออกมา อืม ค่ะ
เท่าที่ป้าฝันแนวนี้เนาะฝันว่าได้หอหอนี่เนาะอายุสำคัญเห็นลงวันนี้ป้า
นี่
ป้าฝันว่าได้หอเนาะ
ฝันว่าได้ฮ้อนั่นล่ะ
ตัวนี้ก็เหาะเบิ่มขึ้นไปคือกันเนาะ
ค่ะ อายุสำคัญได้ป้ากับ
ฮ้อไปกับรถบัดนี้ฮ้อไป
กับ
อืม
กับลุงเนาะ
กับรถรถฮ้อขึ้น
ค่ะ
เอา
อายุเราก็หกสิบเจ็ดพ่อใหญ่
เอากันไว้เนาะ
อายุอายุของแม่เดะบัด
กัน
หกสิบสามอย่างหกสิบสี่
กันไว้เนาะ
ค่ะ เพราะว่าเคยล่ะเนาะ
ค่ะ
ฝันป้านี่ฝันว่าได้หอเนาะป้าเนาะ
ไปน้ำปลาน้ำหก
ออกอายุป้าอีหลีงวดที่แล้วนี่ก่อนๆผุนป้าจำได้บ่
ไปน้ำปลาน้ำหก หวดก่อนก็ หวดก่อนหวดก่อนออกหกสามหกสาม
ค่ะ ป้าฝันว่าได้หอหอไปทำงานจังซี้เนาะ
ค่ะ
อ๋อไปเหตุการณ์อยู่ไสดอกตัวนั้นน่ะช่วงพันตัวช่วงนั้น
ค่ะ ออก ออกอายุเนาะ
ออกอายุอีดี
อืม
ค่ะ นี่ได้หอไปพร้อมรถพร้อมคนเนาะ
เพิ่นพอบ้านเป็นคนขับนะแล้วมันขึ้นโน่นเอาผ้าอัน
เหาะขึ้นเนิน ขึ้นเนิน
ค่ะ
นี้ขึ้นเนินเขา
แบบว่าขึ้นบ่
บ่ไปตาขึ้นได้ก็ขึ้นไปเลยเหาะไปเลย
บ่บ่เป็นตาขึ้นก็ขึ้นได้ สะดวกเลยนะขึ้น
แล่นแล่นแล่นไปคือเฮาแล่นนำทางธรรมดานี่นะ
ค่ะ
ค่ะ
เวิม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 ขึ้นเลย
คันธรรมดาเฮาก็สิได้คันขึ้นโน่นจังซั่นเฮามาสิไปขึ้นได้คันเฮาบ่ผู้หนึ่งสุขผู้หนึ่งจูงเนาะ
ค่ะ เอา เอาอายุกันไว้เนาะ
เอาอายุกันไว้ก็ได้
ค่ะ
ดีคือกันน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จะมีสุขมีหมาน
ค่ะ
มื้อนี้อายุพ่อบ้านก็สำคัญอยู่เด้อ
ค่ะ
มันสิบ่เป็นไปบ่ผู้เฒ่าสองคน
ผู้สาวสอง
ซ้อนกัน
ค่ะ
เก้า เก้าหกเจ็ด เก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ดแล้วคิดว่า
เก้าเก้าเจ็ดบ่ค่ะ
เก้าเก้าเจ็ดคิดว่า
ค่ะ เพราะว่าสองคนเนาะ
สองเถ่าเถ่าสองเถ่า
ค่ะ
เก้าเก้าเจ็ด
ก็บอกกอดเอวไปเลยแม่นบ่
กอดแอวไปเลยตี
เก้าเก้าเจ็ดเพิ่มเติมเนาะคุณแม่เนาะเพิ่มเติมเข้าไปเก้าเก้าเจ็ด
ค่ะ
ค่ะเรื่องราวความฝันของคุณแม่ก็มีส่ำนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณสำหรับแนวทางความฝันและก็ตัวเลขเนาะก็ให้ เอฟ ซี โชคหมานนำแม่ค่ำอีกคือเก่าเนาะคุณแม่เนาะงวดวังหันให้ไปสี่ห้าหก
ค่ะ
ค่ะ
แตกเลยเนาะเลขหกกับเลขเก้านี่ก็ให้ว่าตัวเดียวกันล่ะเนาะคุณแม่เนาะค่ะก็หมานอีกคือเก่า
เลขหก ค่ะ ฝันเห็นเด็กน้อยมันกอดเกียกัน
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> อ้ายกับน้องมันกอดกันมาน้องมันอยู่ทางหลังน้องมันก็เลขหาเนาะอ้ายมันก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เลขหกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อ้ายเนาะ
เขาเต็มๆเลยเนาะ
ค่ะค่ะก็ให้โชคให้หมานอีกเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณแม่ค่ำค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของแม่ค่ำเนาะค่ะเนาะเลขทะเบียนรถเพิ่นเจ็ดเก้าสามค่ะอายุของพ่อใหญ่นี่หกสิบเจ็ดปีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอายุของแม่ค่ำนี่หกสิบสาม ย่างหกสิบสี่ปีค่ะเพิ่มเติมเข้ามาคือเก้าเก้าเจ็ดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะประจำงวดวันที่สิบหกตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของแม่ค่ำเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อกะขอฝากช่องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าป้อค่ะถ้ามีตัวเลขเรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะเป็นหนวดสีผึ้งน้องช้างค่ะไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปนมัสการค่ะหลวงปู่
ค่ะ
อ่าเจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีผึ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการไอ้ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างหนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ อ่าเป็นเมตตามหานิยม อ่าไปไสมาไสกษัตริย์วิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายอ่าหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของบริบาลในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อ่าอยู่ในเอ่อ ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดีเออไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกอ่าเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นมาอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากอ่าหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่างอ่าเอ่อคือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองประมาณภาษาใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับแต่ขี้มัน เขาบ่เอานอกหันดีเบิด อ่าว่าว่าจะขนสร้างอ่าหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมันได้มาจากลูกลูกมันเลี้ยงสร้างอยู่สีเอ่ออยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวดไอ้ผสมเสร็จของงาสร้าง แล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกัน คือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าเสาคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของสร้าง คือพลังสร้างทุกอย่างมันสร้างมันเป็นสัตว์ใหญ่ อ่าสัตว์คุณทั่วประเทศต้องใส่สร้างพระเจ้าอิบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์ก็ใส่สร้างก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป
ค่ะ สาธุสาธุค่ะ
สาธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมีเส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมัน ช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้งสามอย่างสี่อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะ ใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะ ในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดก็ เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตา ฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ช่วยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ